เดี๋ยวก็จะขึ้นตีลงธงที่นั่นออกแล้วครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับหมายเลข1หมายเลข5สิงห์ไร้เป็นตัวนำไล่ไปครับหมายเลข15อยู่อันดับที่4ที่5ครับ ไปแล้วเรือสูตรฟอร์มูล่าวันแล้วโอ้โหสงสารเรือนะครับแรงขนาดนี้แล้วสภาพพื้นน้ำ ครับไมตรีสมนวันนำอยู่หมายเลข5สราวุธขำอยู่หมายเลข7สุทธิพันธ์อยู่เบื้องบนและก็หมายเลข15โทนายดวงจันทร์มาดุงเจริญ ครับเข้าเส้นชัยแล้วครับถนอมเรือถนอมคมกาไว้ตบมือให้กำลังใจด้วยครับท่านผู้ชมสุดยอดแห่งความมันไฮไลท์ของการแข่งขันเรือเร็วชายหาดบางแสนนะครับ ครับเอานักขับเปิดแล้วให้ยืนขึ้นด้วย ครับนักขับเปิดหมวกแล้วยืนขึ้นให้ท่านผู้ชมได้เห็นหน้าเห็นตาฝีไม้ลายมือในการขับทุกลำนะครับ ครับเมื่อเรือเข้าพิษแล้ว ครับขอให้นักขับทุกคนยืนขึ้นครับถอดหมวกและยืนขึ้นครับ เพื่อเปิดเผยโฉมให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านพี่น้องประชาชนทุกคนที่มาเที่ยวชมได้เดี๋ยวตบมือให้กำลังใจครับ อ้าวยังเหลืออีกหนึ่งไม่ยอมลุกขึ้นยืนไม่ทราบจะยืนไหวหรือเปล่าโดนเรือกระแทก 2-3 รอบเป็นสุภาพสตรีคนเดียวครับ ครับ ยืนขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมตบมือให้กำลังใจด้วยครับหญิงเดี่ยวใน10นักแข่งเรือสูตรฟอร์มูล่าวันของประเทศไทย